Everything you do. From the moment you looked at me, and ever since you called my name, you thing that I've seen, I'm caught up in this game.
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ แฟนเพจสยามนิสสัน TKF ฝ่ายขายค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วค่ะ เช้าวัน
พฤหัสค่ะ
พฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะน้องหนึ่ง
วันที่7
โอ้ยเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ summer นี้เป็นไงคะ ร้อนแรงไหม
ฮอต ฮอตมากเลยค่ะ
ร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนมากใช่ไหมคะ วันนี้มานำเสนออะไรดีคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอรุ่นรถที่ขายดีที่สุด
ที่ขายดีที่สุดนะตอนนี้โอ้โห
ในตอนนี้ ใช่ค่ะ ของนิสสัน นะคะ
แต่ก่อนอื่นเรามาร่วมเล่นเกมกันนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เรียกลูกค้า
ค่ะได้ยังไงดีคะพี่เบน
ก่อน พี่ถามน้องหนึ่งก่อนดีกว่า <laughs> มีคำถามง่ายๆค่ะน้องหนึ่งถามเล่นๆเนาะถามเล่นๆโอ้น้องหนึ่งคะโรคอะไรถูกที่สุดคะ
ได้ค่ะได้ โรคอะไรถูกที่สุด
โรคอะไรคะถูกที่สุด
โรคไข้หวัดค่ะ
โรคอะไรคะโรคอะไรตอบไม่ได้ ผิดค่ะให้อีกรอบค่ะ
อืม ไข้เลือดออก
ผิดค่ะ ยอมไหมคะ
งั้นยอมเลยค่ะ
โรคอะไรถูกที่สุดคะลูกค้าทางบ้านพอรู้ไหมคะโรคอะไรถูกที่สุด โรคละบาทค่ะ
โอ้ โรคระบาด
แค่ บาทเดียว
บาทเดียว อ๋อ
โรคแค่บาทเดียวขออีกคำถามหนึ่งได้ไหมคะ
โอเคโอเค ได้ได้ค่ะได้
เอ้ยลูกค้าเข้ามาเยอะยังคะ11 คนแล้ว
อ้าว
11 12 13 14โอ้โหเข้ามารัวๆเข้ามารัวๆตอบคำถามกันนะคะเอาคำถามต่อไปค่ะน้องหนึ่ง
มีใครรู้บ้างไหมคะ มาตอบคำถามกัน
ปลาอะไรอยู่บนท้องฟ้า
ปลาอะไรอยู่บนท้องฟ้าปรากฏว่าเป็นดวงจันทร์
ปลาอะไรอยู่บนท้องฟ้า ปลาอะไรคะ ผิดค่ะผิดนะคะคำถามนี้ผิดค่ะคำตอบนี้
อืม อันนี้ ยอมค่ะ
ยอมใช่ไหมคะก็คือปลาอินทรีค่ะ
อ้าวโอ้โหใช่ใช่ใช่
เอ้ยพี่เป็นเตรียมการบ้านมาดีไหมคะ <laughs> เตรียมการบ้านมาดี
มันอยู่บนท้องฟ้า
มันอยู่บนท้องฟ้าเป็นปลาอินทรีค่ะเอาคำถามน้องหนึ่งต้องตอบได้
อืม
ตอบได้แน่นอนคำถามนี้
ค่ะได้เลยค่ะ
ตอนนี้รถยนต์นิสสัน คะ
อืม รุ่นนี้แน่นอนต้องเป็นรุ่นนี้
รุ่นไหน รุ่นไหนคะ
All New Almera ค่ะ
All New Nissan Almera โอ
ใช่ไหมคะถูกต้องไหม้คะ
ถูกต้องค่ะ
เอ
โอ้โห
สวยมาก
วันนี้เราก็สวยเนาะรถก็สวยวันนี้แคมเปญก็ดีแล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้เราจะพาดูรถ
รถใช่ค่ะ ค่ะ
จดพร้อมด้วยแคมเปญพิเศษใช่ไหมคะ
อืม อืม
แต่ก่อนอื่นเราอยากให้ลูกค้าทางบ้านร่วมเล่นเกมหน่อยเนาะ คะ
เล่นเกมเอาเป็นแบบ
เอาแบบว่าลูกค้าได้แบบง่ายๆร่วมได้แบบเล่นเกมแล้วได้ของรางวัลเล็กๆน้อยๆใช่ของ
เอาแบบง่ายๆใช่ไหมคะ
ก็เตรียมมาเหมือนเดิม
อ๋อเหมือนเดิม
ใช่เพิ่มเติมคือ
มีเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นถุงอเนกประสงค์ค่ะกันฝนกันน้ำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเนาะใส่ไปซื้อของไปซื้อไปจ่ายกับข้าวตลาดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเนาะ
อืม
ถุงผ้าด้วยค่ะ ถุงผ้ารักโลกด้วย
โอ้มีสองอย่างเลย
นะคะไว้ไปจ่ายตลาดด้วยเช่นเดียวกัน
ถ้าใครอยากได้ต้องทำไงคะ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
กดติดตามให้หน่อยด้วย
อ่าแล้วจะมีคนทักกลับไปใช่ไหมคะ
กดติดตามด้วย ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมีแอดมิน ไปปักหมุดอยู่นะคะว่าลูกค้าเนี่ยท่านไหนร่วมเล่นเกมกับเรามันก็กติกาง่ายๆเนาะ
อืม ง่ายๆเลย
แล้วเรา ได้กับลูกค้าเลยของมีเยอะไหมคะ
เพียงแค่ มีเยอะมากเป็นลังๆเลยค่ะ
เป็นลังๆเลยเนาะเพราะว่าผู้จัดการฝ่ายขาย
ใช่
พร้อม
โอ้ผู้จัดการฝ่ายขายนี่สปอร์ตมาก
ใช่ไหมคะ เพียงแต่กด
ไลค์กดแชร์
ไลค์กด แชร์กดติดตาม
ค่ะ
กดติดตามด้วยค่ะโอเควันนี้อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เราจะพามาดู
โปร
รีวิวรถ All New Nissan Almera นะคะพร้อมวิธีการใช้
อ่า ค่ะ
ง่ายๆนะคะลูกค้าที่ออกรถไปแล้วนะคะยังใช้งานยังไม่คล่องแคล่วหรือว่ามี อยากจะสอบถามเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะคะเรามีทีมงานแอดมินค่ะผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับรถยนต์โดยตรงเนาะ
อืม สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ อ่าค่ะเดี๋ยว
ของสยาม คอยให้คำปรึกษา
ใช่ค่ะ
นะคะหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้เบอร์ 02 ค่ะ 0249003 ต่อ 101 ถึง 102 เนาะฝ่ายขาย
ค่ะ
นะคะเท่านี้เองลูกค้าก็จะได้รับความ นะคะทุกๆเรื่องเลยเรายินดีให้คำปรึกษา
โทรมาเบอร์นี้เบอร์เดียวจบเลยใช่ไหมคะ
จบเลยใช่ค่ะ
อืม
โอ้วันนี้ลูกค้าเข้ามาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยรบกวนลูกค้ากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
อืม
ติดตามด้วยเนาะจะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาไปดู เนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ไม่เล่นเกมแล้วใช่ไหมคะ
ไอ้นะคะ
ไม่เล่นเกมแล้วใช่ไหมคะ
เล่นเกมเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเราก็ให้ลูกค้าเม้นต์มาเรื่อยๆแล้วกันนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูตัวรถก่อนว่าตัวรถเนี่ยเป็นรุ่นรถวันนี้เราจะเอารุ่นไหนมาโชว์ใช่ไหมคะ
โอเค วันนี้เราจะเอารุ่นไหนมาโชว์คะมีกี่รุ่นคะ
แล้ว มี2รุ่นค่ะ
สองรุ่นนะคะอืม
2รุ่น แล้วที่สำคัญวันนี้พี่เบนไม่ได้มารีวิวเองนะคะ
โอ้ พบกับผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมคะ
ผู้เชี่ยวชาญค่ะผ่านมาทุกเวทีการ
<laughs>
skill contest
อืมเป็นยังไงบ้างคะ skill ดีมากโอ้ไม่ใช่อ๋อ
ตกค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ผ่านทุกเวทีมาหมดแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเชิญพบกับคุณโดมใช่ไหมคะ
เอ
เดี๋ยวคุณโดมนะคะจะมาพามาดูรถนะคะ All New Nissan Almera นะคะรุ่นนี้จะเป็นตัวท็อปสุดค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาดูตัวรถพร้อมด้วยแคมเปญดีๆบอกเลยว่าแคมเปญตอนนี้ดีมากๆนะคะลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้ ในช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนนี้นะคะพบกับแคมเปญดีๆร้อนๆฮอตๆได้เลยแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะซื้อรถเราก็ต้องพามาดูตัวรถก่อนว่ารถเราเนี่ยสวยงามแค่ไหนนะคะออปชั่นเป็นยังไงราคาเป็นยังไงคร่าวๆเลยเดี๋ยวเชิญพบกับคุณโดมค่ะสวัสดีค่ะคุณโดม
สวัสดีครับพี่เบนครับ
เชิญทางด้านนี้เลยค่ะคุณโดม
ครับ ผมโดมนะครับที่ปรึกษาฝ่ายขายสยามนิสสัน TKF นะครับวันนี้โดมจะขออนุญาตรับช่วงต่อจากพี่เบนนะครับเราจะมาดูในส่วนของอะไรดี
ใช่นะคะ
Terra ก่อนเนาะหรือว่า
เอานี่ก่อนเลย All New ลูกค้ารอดูอยู่
โอเคครับ เราจะมาดูตัวที่ขายดีที่สุดณตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
ได้ค่ะ ได
ซึ่งต้อนนี้เนี่ยนะครับทางนิสสันเนี่ยได้เปิดตัวมามีด้วยกันทั้งหมด5รุ่น
5รุ่นค่ะโอ้5รุ่นราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะคะ
นะครับ เริ่มต้นจะอยู่ที่ 449,000 บาทครับผม
โอ้โหราคาถูกมากนะคะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวไหนคะโอ้
แล้วก็ ตัวที่เราเห็นกันตัวนี้รุ่นนี้เลยเป็น
รุ่นนี้ เป็นรุ่นท็อป
รุ่นท็อปสุดนะครับเป็นตัวรุ่น VL นะครับ
VL ตัวท็อปสุด
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัว VL เนี่ย เขามีอะไรบ้างเอาจุดเด่นๆของเขาเลย
เอาจุดเด่นจุดขายเลยค่ะจุดขายเลย
นะครับ ได้ครับอย่างแรกเลยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนใหม่ในรูปตัวบอดี้ แล้วก็ตัวโฉมเขาทั้งหมดเลยนะครับซึ่งจะเปลี่ยนใหม่จากเดิม 100% นะครับแล้วก็จะมีส่วนที่แตกต่างออกมาจากรุ่นเดิมๆ
ค่ะ
จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED ซึ่งตัวไฟหน้านะครับจะมีตัวไฟสูงกับไฟต่ำจะเป็นแบบหลอดแยกนะครับเขาจะทำงานแยกกันนะครับแล้วก็จะมีตัวตัดหมอกนะครับซึ่งไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED แสงสีขาวเป็นแสงธรรมชาตินะครับโลโก้นะครับเราจะมีการเปลี่ยนใหม่ นะครับเป็นตัวโลโก้ที่ไม่ใช่แบบนูนละ แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นตัวเซ็นเซอร์เรดาร์ด้วย
สวยงาม
ใช้ในเรื่องของระบบช่วยเบรก
โห
นะครับซึ่งความปลอดภัยตรงนี้จะสูงมาก
แค่ภาย อะไรคะภายนอกด้านหน้านี่ก็โอ้โห option มา
โซนด้านหน้านี้ก็กินไป
ครบหมดเลย เดี๋ยวเราพาดูข้างในเลยไหมคะตัวเครื่องเสียง
ทีนี้ เราลองมาดูด้านในนะครับดูในของ
เครื่อง
เครื่องเสียงนะครับ
เสียงค่ะลูกค้าหลายๆท่านเพิ่งออกรถไปยังใช้งานไม่คล่องแคล่วนะคะวันนี้เรามาดูกันค่ะว่าจะใช้งานได้แบบง่ายๆยังไงบ้างนะคะ
อย่างแรกเลยนะครับ ผมจะแนะนำในส่วนของ ตัวหน้าปัดก่อนนะครับ หน้าปัดหลายๆท่านนะครับจะงงนะครับเพราะว่าตัวหน้าปัดรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นหน้าปัดแบบใหม่ นะครับ อย่างแรกเลยนะครับตัวเมนูของเขาเนี่ยถ้าเรา ลองมาดูนะครับตัวแผงหน้าปัดเขาเนี่ย เขาจะมีทั้งซ้ายและขวา แต่ทางโซนทางด้านซ้ายเนี่ย เขาจะเป็นแบบ หน้าจอ TFT 7 นิ้ว นะครับซึ่งสามารถเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนเมนูได้นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทยได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีลูกเล่นอีกค่อนข้างเยอะนะครับแต่วันนี้เราจะมาดูตัวเครื่องเสียงกันดูอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งตัวเครื่องเสียงตัวนี้เป็นแบบ Apple CarPlay ขนาด 8 นิ้วนะครับจุดเด่นของตัว Apple ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าที่ใช้ Apple หรือ iPhone อยู่นะครับ
บอกให้มันรวบพา
สามารถที่จะเล่นตัวแมปแผนที่ในตัวได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ
อ่า
พี่เบนครับดมขออนุญาต เชื่อมต่อให้ดูแล้วกัน
เชื่อมต่อได้ค่ะงั้นเดี๋ยวพี่เบน
สักครู่นะครับ
ให้นะคะ อ่าได้ค่ะ
ขออนุญาตครับ
เอาแบบใช้งานง่ายๆใช้งานจริงนะ
USB นะครับเราใช้สาย USB ของเขาเลย
อ่า
นะครับตัวนี้
ใส่
แล้วก็เสียบเข้าไปที่ก้น
ไปที่ ได้เลย
นะครับ
หน้าจอมาแล้วค่ะ
กดเชื่อมต่อครับ แล้วก็กดที่หน้าจอนะครับกดอนุญาต
อ่าอันนี้ง่ายง่ายง่าย
นะครับ ตัวนี้จะใช้งานง่ายมาก
โอเคเริ่มมาแล้ว
เขาจะดึงตัว แอปนะครับที่เราจะใช้งานประจำเนี่ย ขึ้นมาไว้ที่หน้าจอ อย่างเราต้องการเดินทาง
ถ้าเกิดเราอยากเป็นเนวี่นำทาง
เราก็เลือกที่
กดเลย
Google Map
โอ้ใช้งานง่ายมากเนาะเป็นทัชสกรีนให้เลย
แต่รุ่นนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่า คีย์ค้นหาจากจอหรือ
มือถือได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ที่ด้านหน้าจอตรงนี้สามารถค้นหาได้ทั้งสองแบบ
ค่ะ โอ้โหใช้งานง่ายจริงๆคุณลูกค้าขา
ใช่ นะครับ หรือเราจะใช้แอปอื่นนะครับ ฟังเพลง การฟังเพลงตัวนี้จะทำงานได้สองแบบพี่
ค่ะ
เชื่อมต่อแบบไร้สาย ก็โดยการบลูทูธ
บลูทูธ
แล้วก็สามารถเสียบสายได้
เสียบสายได้ด้วยถามอีกนิดนึงค่ะแล้วถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ที่ไม่ใช่ ของ Apple นะคะ เป็นของ Android อะไรอย่างเงี้ย Samsung
ถ้าไม่ใช่ของ Apple ก็คือค่ายของ Android หรือว่าตัว
ใช่ใช้งานได้ไหมคะ
Microsoft ก็สามารถใช้ได้ครับ
ใช่ เพียงแต่ต้องทำไงคะใช้เป็นบลูทูธ
ใช้บลูทูธ ใช่
แต่ใช้งานได้เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
แต่มันจะมีข้อจำกัดนิดเดียว
คือ
การเล่นตัวแมปแผนที่
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีระบบ Android ยังไม่เปิดรองรับแค่นั้นเอง
อ๋อโอเคเล่นงานได้โทษทีค่ะก็คือการใช้งานก็คือเล่นได้ทุกฟังก์ชันยกเว้นฟังก์ชันที่จะเป็นแผนที่นำทาง
ทุกฟังก์ชัน แผนที่แล้วก็ตัวแอปแค่นั้นเอง
ตัวแอป
แต่ถ้าเป็น Apple หรือ
อ๋อ
iPhone
ใช้ได้หมดเลย
ใช้ได้หมดเลย
โอ้โอเคได้ค่ะงั้นเดี๋ยวข้างหน้าพอก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะเบื่อเดี๋ยวมาด้านหลัง
ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราลองไป ดูแคมเปญกัน
ดูแคมเปญเลยใช่ไหมโอ้
นะครับ ได้ครับ
โอเคได้ค่ะก็เดี๋ยวแคมเปญดีๆนะคะเดี๋ยวจะมีนำเสนอให้รถนะคะดีมาก 9,000 บาทนะคะวันนี้เราจะมีแคมเปญพิเศษดีๆมามอบให้กับลูกค้าค่ะซื้อช่วงนี้ช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนแคมเปญโปรโมชั่นก็ต้องร้อนแรงเช่นเดียวกันค่ะลูกค้าที่อยากได้รถนะคะอยากจะซื้อรถนะคะลูกค้าเนี่ยสามารถโทรติดต่อมากับนิสสัน TKF ได้ทุกช่องทางค่ะฝ่ายขายนะคะโทร 02-0249003-4 ค่ะแล้วก็ต่อ 101 102 ได้เลยนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายคอยรับสายนะคะคอยให้คำปรึกษาแล้วก็บริการให้กับลูกค้านะคะตอนนี้เรายังมีบริการนะคะเป็น Care for you ก็คือนำรถ Test Drive เนี่ยไปให้ลูกค้านะคะทดลองขับขี่ถึงที่บ้านด้วยลูกค้าท่านไหนนะคะไม่มีเวลาหรือว่ายังกลัวกับโรคโควิดที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้นะคะสามารถโทรเข้ามาหาฝ่ายขายได้เลยค่ะเรามีทีมงานคุณภาพมืออาชีพนะคะประสบการณ์มากกว่า 15 ปีทุกท่านเลยค่ะคอยแนะนำต้อนรับกับลูกค้าอยู่เดี๋ยวต่อไปนะคะเราพาดูรถแล้วแคมเปญดีๆแล้วนะคะแน่นอนค่ะเราจะต้องมีแคมเปญที่พิเศษสุดๆจริงๆมาให้กับลูกค้าในวันนี้นะคะแล้วก็พิเศษสุดยิ่งกว่านั้นค่ะถ้าเกิดลูกค้าจองหรือว่าสนใจนะคะในไลฟ์นี้นะคะนอกจากเราจะมีของแถมพิเศษให้แล้วเรายังมีเสื้อนะคะของนิสสันนะคะให้กับลูกค้าด้วยเดี๋ยวยังไงเชิญพบกับน้องปัดค่ะน้องปัดท่องสคริปต์มา3วัน3คืนเพื่อมาให้ท่านลูกค้าได้รับทราบถึงแคมเปญดีๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะน้องปัดนะคะเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ฝ่ายขายมากี่ปีแล้วคะน้องปัด
ค่ะ ค่ะ จริงๆอยู่ที่นี่มาตั้งแต่โอ้ยนานมากแล้วค่ะ <laughs> นานแล้วแล้วก็
แต่คงจะไม่สู้พี่เบนเนาะ
ใช่ไม่เท่ากับพี่เบนค่ะ
<laughs> ไม่สู้
ใช่ค่ะ
ค่ะว่าพี่เบน
วันนี้ปันก็จะมีแคมเปญเป็นของ Nissan Almera ใช่ค่ะใช่
นิสสัน almera All New Almera เริ่มเลยค่ะน้องปัดค่ะ
All New Almera ก็ตอนนี้นะคะ Almera ปัดก็จะมีเป็นแคมเปญวันนี้เราจะมาพบกับแคมเปญดาวเริ่มต้นเพียง 39,000 บา ค่ะ
39,000 บาทโอ้โหใช้กิ่งใช้กิ่งเคาะ
ใช่เอาเคาะอีกค่ะเคาะ ค่ะ
มันแบบว่ามันตื่นเต้นไง มันอยากแบบว่าบอกอย่าบอกลูกค้าไง
ใช่ตื่นเต้น
ดาวแค่ 39,000แล้วมีอะไรคะ
ใช่ค่ะดาวแค่ 39,000แล้วก็
ค่ะ
ผ่อนเพียงเดือนละ7,797 บาทถูกมากเลยค่ะ
7,797 บาทถูกมากเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ถูกจริงๆ เพราะว่าเป็น
ใช่
all new ด้วย
ใช่ค่ะ
ได้แคมเปญดีด้วย ผ่อนถูกด้วย แล้วยังมีอะไรอีกคะ
ลูกค้าสามารถเลือกรับ
จะต้องมีพิเศษกว่านั้นอะ
ใช่ค่ะลูกค้าก็สามารถเลือกรับผ่อนนะคะ นิสสันเนี่ยจะช่วยผ่อนให้ถึง6 เดือน
ช่วยผ่อนให้ 6 เดือนสำหรับ All New Almera ผ่อนอยู่เท่าไหร่คะ
ใช่ ค่ะ ใช่ พี่ เดือนละ4,477 บาทค่ะพี่เบน
4,477 บาทค่ะ
ใช่
คุณลูกค้าค่ะ
อันนี้เคาะตลอดเลยใช่ไหมคะ
สนใจ ใช่ค่ะ ไว้ขายของค่ะ
อ๋อไว้ขายของไว้เรียกลูกค้าใช่ไหมคะ
เรียกแขกเรียกลูกค้าค่ะ
เรียกแขกนะคะ
อันนี้เป็น option เสริมของพี่เบนค่ะวันนี้
อ๋อโอเคดีมากค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะตอนนี้เลือกรับเป็นแคมเปญพิเศษคือขับก่อนผ่อนทีหลังใช่ค่ะ
ค่ะ ผ่อนทีหลัง ให้เท่าไหร่คะ กี่เดือน
เออ ขับก่อนผ่อนทีหลังให้ทั้งหมด
3 เดือน
3 เดือน
3 เดือน 3 เดือน
ใช่
พี่เบนก็เอาเงินไปหมุนทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะแยะสิ
ใช่หมุนใช่ค่ะไปทำสวยก็ได้ค่ะพี่เบนใช่พี่เบนชอบไหมคะ
ทำสวย ไม่เจอเข็มนานแล้วค่ะ
<laughs>
ไม่เอาค่ะ ไม่พูดเรื่องนี้
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะพี่เบนเรามีฟรีของแถมให้อีก25รายการ
ค่ะ 25 รายการ แต่ว่าเห็นบอกว่ามีหนักกว่านั้นอีกคืออะไรคะ
ใช่ค่ะ มีหนักกว่านั้นคือหนึ่งคือเรามีในส่วนของประกันเนี่ยเรามีให้ประกันฟรี
ประกันภัยชั้นหนึ่งซ่อมห้างซ่อมที่นี่ได้เลยอะไหล่แท้โอ
ใช่ซ่อมห้างเรามีให้ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ทีเด็ดนะคะที่พลาดไม่ได้คือสเกิร์ตกับเบาะหนัง
้ สเกิร์ตสเกิร์ต
มูลค่า 25,000 บาทให้กับลูกค้าด้วย
สเกิร์ตกับเบาะหนังนะคะ
ใช่ค่ะ
มูลค่า 25,000 บาทค่ะ ที่นี่ที่เดียวค่ะสยามนิสสัน TKF ซื้อที่ไหนก็ไม่มี
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะเราจัดแคมเปญที่นี่ที่เดียวโอ้
ใช่เราจัดแคมเปญให้ที่นี่ที่เดียวนะคะใช
ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ
่
บอกได้เลยว่าต้องรีบกดติดตามของเราเอาไว้เนาะเรามีแคมเปญพิเศษ
ใช่ค่ะ
นอกจากวันนี้ค่ะน้องปัดเรามีรุ่น All New Nissan Almera แล้วเรายังมีรุ่นไหนอีกที่จะพาชมรถ
ค่ะ วันนี้เราจะมี
รีวิวรถ
Terra โปรโมชั่นค่ะกับผู้เชี่ยวชาญของเราเป็นหนุ่มหล่อ
กับผู้เชี่ยวชาญ ใช่หนึ่งเดียวในตองอู
ขาวจั๊วะค่ะ
ผ่านทุก skill
<laughs> หนึ่งเดียวค่ะผ่านทุก skill ตกทุกเวที
ตกทุกเวทีไม่ใช่ค่ะ น้องมีความสามารถค่อนข้าง
<laughs> ใช่พี่โดมเก่งค่ะมีความสามารถในเรื่องสเปครถหลายๆอย่างนะคะเก่งทุกเรื่องเลยจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวโอเค งั้นเดี๋ยวเราอย่ารอช้า เรารีบไปดู
เดี๋ยวเราไปพบกับพี่โดมเลยดีกว่ายืนหน้าดำเหงื่อแตกรอเราแล้วค่ะพี่
<laughs> nissan Terra ค่ะโอเค
<laughs> ใช่ค่ะพี่โดมรอเราอยู่เดี๋ยวเราไปพบกับพี่โดมเลยค่ะ
ค่ะ nissan Terra นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ค่ะ จะเป็นรถยนต์ครอบครัวเลยนะคะ ตัวรถเนี่ยบอกได้เลยว่าแข็งแรงบึกบึนมากๆนะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่อง 2,300 ซีซีค่ะ 190 แรงม้า มีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้ให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ เราจะมีรถทั้งหมด 3 รุ่นให้ลูกค้าเลือกนะคะ รุ่นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,316,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูตัวรถนะคะ ว่าตัวรถของเราเป็นยังไง จุดเด่นเป็นยังไงนะคะเชิญคุณโดมเลยค่ะ เจ้าเก่าเจ้าประจำค่ะ
ครับผมมาต่อกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือตัว Nissan Terra นะครับ Nissan Terra จะมีด้วยกันอยู่ 3 รุ่นนะครับ
สามรุ่นค่ะ
จะต้องแบ่งเป็น2เคสก็คือเป็นแบบขับ
ขับเคลื่อน2ล้อกับขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ
2 กับ 4 ล้อ นะครับก็คือรุ่นที่โชว์อยู่ด้านบนนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวขับ 4 ถูกต้องครับก็คือตัวรุ่น
ตัวท็อปสุด ค่ะ
VL
รุ่น VL ค่ะ
นะครับ ราคา 19,000
โทษทีนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อป
1,457,000
1,457,000 บาทค่ะ
ใช่ครับ
ตัวนี้นะคะดูง่ายๆเลยว่าท็อปเนี่ยก็คือดูตัวเบาะแล้วกันว่าเบาะจะเป็นสีพิเศษนะคะ
สังเกตจากสีเบาะอย่างเดียวครับ ใช่
เป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ อันนี้จะบอกเลยว่ามันเหมือนรถสปอร์ตเลยเนาะสีเนี้ย
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของตัวรุ่น Terra โฉมใหม่ตัวนี้เนี่ยจะต้องบอกว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงให้ด้วย เริ่มจากโซนด้านหน้าเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัว Terra นะครับ เดิมเนี่ยจะเป็นกระจังสีขาว แต่ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็น
piano black นะครับ ซึ่งจะเพิ่มความดุขึ้นมา
ค่ะ อือฮึ
นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวประตูหลังเป็นแบบ Agenetic
อ๋อ หรือที่เรียกง่ายๆว่ารุ่นที่มีตกแต่งออปชั่นพิเศษ Energetic มาให้
รุ่น ประตูไฟฟ้า ใช่
ออปชั่นนี้เราแถมไม่ได้แถมดีเราติดตั้งมาให้โดยที่ไม่ได้คิดเงินเพิ่มเลย
ติดตั้งมาในตัวรถเลย ใช่ครับไม่มีเพิ่มนะครับ
โอ้ ไม่มีเพิ่มอ่ะเดี๋ยวดูกันต่อ
ซึ่ งนะครับตัวนี้เนี่ยเรามาดูกันนะครับจากด้านในนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากตัวด้านในก่อน ว่าทำไมถึงต้องเป็นตัว Terra นะครับ เพราะ Terra เนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์ที่มีความสะดวกสบายที่สุดนะครับ ซึ่งภายในค่อนข้างกว้าง และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัว Terra จะมีกระจกพิเศษก็คือเราเรียกว่า เป็นกระจกแบบ Around View Monitor คือจุดเด่นของเขานะครับ สามารถมองภาพจากด้านหลัง ปกติเนี่ย เราจะใช้เป็น กระจกมองหลังกัน ถูกต้องไหมครับ แต่สำหรับรุ่นตัว Terra เนี่ย บางทีเนี่ย เรามีคนนั่งอยู่ด้านหลัง หรือว่ามีการเก็บสัมภาระเต็มคันรถ กระจกมองหลังมันจะใช้งานไม่ได้แล้ว เราจะมาเปลี่ยน
ปรับ
เป็นแบบกระจกไฟฟ้า
อ่า
ซึ่ง สามารถมองวิวด้านหลังเนี่ย เห็นแบบชัดเจนมาก โดยที่ไม่มีอะไร
อืม
บดบังเลย
ตัดสิ่งกีดขวางออกว่างั้นใช่ไหมคะไม่มีสิ่งกีดขวางเวลาเรามองไปข้างหลังแล้วทำให้เรามองดูแล้วสบายตามองเห็นทัศนวิสัยในการขับขี่ได้ชัดเจนใช่ไหมคะ
นะครับ ถูกต้องครับ ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
โอ้
ไม่ว่าจะเป็นในที่มืดฝนตก
อือหือค่ะ
วิสัยทัศน์ตัวนี้จะหายไปทันที
โอ
จะทำให้เรามองได้เหมือนกับสายตาเรามองเลย
้ ฝนตกก็ไม่ต้องตกเลย
เราไม่ต้องกลัวฝนอีกเลยใช่
ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ โอ้โหดีเยี่ยม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ
อือหือ
อย่างแรกเลยก็คือแถวที่สอง
แถวที่สองเอออันนี้พี่เบนว่ามันเป็นจุดขายเลยนะเพราะว่าเวลาขึ้นลงเนี่ยลูกค้าจะมีปัญหาเกี่ยวกับตอนที่3เนาะแต่ว่าตอนที่2เราดียังไงคะคุณโดม
ใช่ ความกว้างแล้วก็เบาะนะครับ
อืม
เป็นการ เขาเรียกว่าจัดเรียงแบบ theater seat ก็คือเป็นแบบ ที่นั่งในโรงหนัง
อ๋อเป็น 3ระดับ
คือ ใช่ครับมันจะมีความสูง
ความสูงไล่กันเลยเนาะ
คือมันจะทำให้คนที่นั่งหลังเนี่ย ไม่วิงเวียนหัวเวลาเราขับรถ
ไม่มีแล้วที่สำคัญกว่านั้นล่ะคะเวลาเข้าออก
หรือเวลานั่ง เวลาเขาออกเขาจะเป็นแบบ one step
one step คือ
ทำยังไงครับ
อ่ะพี่เบนอนุญาต
เดี๋ยวลองให้พี่เบนเปิด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
พับเดียว
โอ้โห คุณโดมขึ้นค่ะ คุณโดมขึ้น
สามารถขึ้นลงได้เลยครับ เนี่ย
ได้ทั้งสองข้างไหมคะ
ผ มตัวใหญ่ได้ทั้งสองข้างครับพี่เบน
อ่ะอีกข้างหนึ่งนะคะแอดมินกล้องระวังนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวลองดูครับ
โอ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ใช้งานได้ง่าย
แล้วทีนี้พี่เบนลองมาดูด้านหลัง
ค่ะ
ผมเป็นคนที่สูงประมาณ173
พี่เบนก็สูงค่ะ พี่เบน
เบาะนั่ง
นั่งสบาย
พี่เบนลองพับมาเลยครับ
พับเลยนะคะ จึ๊บ
ดึงมาเลยครับ
โอ้โห เป็นไงคะคุณโดม
ก็ยังโอเคนะพี่
สำหรับตอนที่ 3 เพราะว่ารถยนต์ตอนที่ 3 ส่วนมากเลยเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันนะคะ ว่าค่อนข้างจะแคบทุกรุ่นนั่นแหละ ทุกยี่ห้อแหละ
ใช่
แต่ของเราก็ยังสะดวกสบายอยู่เนาะแล้วก็ที่สำคัญคืออันนี้ขึ้นลงนะคะ มันสะดวกสบายตรงที่เบาะตอนที่ 2 นี่แหละค่ะ ว่ามัน เป็นเหมือนแต่ว่ามันไม่ใช่ระบบไฟฟ้าใช่ไหมไม่ต้องกลัวมันเสีย
ใช่ มันเป็นกึ่งไฟฟ้าแต่มัน
โอเค
ตรงที่ว่าถ้าสมมุติว่าตอนหลังเนี่ยเป็นเด็กนั่งนะครับ ถ้าเป็นเด็กนั่งเนี่ย แล้วเด็กเขาไม่สามารถเปิดประตูได้ เราใช้ตัว control จากด้านหน้า นะครับ ใช้ปุ่มหรือว่าเราจะ มากดสวิตช์ตรงนี้เองก็ได้
อ๋อ ก็คือสามารถควบคุมจากด้านหน้านะคะ ให้คนหน้าตอนหน้าสองท่านนะคะ
ใช่
คนนั่งหรือคนขับก็ได้ควบคุมด้วยระบบออโต้ข้างหน้าเนาะ
ถูกต้องครับพี่
อ๋อ หรือว่าด้านหลังก็ได้สะดวกสบายดีจริงๆมากเลยค่ะ ทีนี้ดูตัวรถแล้วด้านท้ายอ่ะด้านท้ายอ่ะด้านท้ายนี่ก็จุดขายเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปดู ด้านท้าย
อันนี้นะคะ เวลาลูกค้าถือของมาเยอะๆนะคะ หรือว่าไม่มีที่มือที่จะแบบว่าเปิดประตูแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรามีระบบพิเศษค่ะ เอาแค่หนึ่งรอบพอนะคะ
ครับผม
โอ้ยหนึ่งรอบผ่านค่ะ <laughs> ผ่านค่ะ
อันนี้เซ็นเซอร์บอกว่าค่อนข้างเป๊ะมากโอเค
เป๊ะค่ะ
ระบบจริงๆเนี่ยระบบเปิดท้ายแบบนี้นะครับจริงๆแล้วมันจะมีอยู่แค่ในตัว
อ่า
X-Trail
อืม
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น PVV ขนาดใหญ่
ค่ะ ติดตั้งมาให้ด้วย
เขาก็เลยติดตั้งมาจากโรงงานให้เลย
โอ้แล้วเวลาปิดล่ะคะ พี่เบนถือของมาเยอะๆวาง
ปิ ดตรงนี้นะครับเราปิดได้ทั้งหมด4จุด
ค่ะ สี่จุด
นะครับใช้การเตะเหมือนเดิมก็ได้ครับเตะแล้วก็ดึงออกนะครับหรือ
กด
จะกดจากสวิตช์ตรงนี้
อ่า
นะครับหรือกดจากตัวรีโมท
กดเลย ก็ได้เช่นเดียวกัน
หรือกดจากตัวสวิตช์ control ด้านหน้า
ภายในตัวรถได้เช่นเดียวกันโอ้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
มีวิธีการง่ายๆถึง 4 วิธีให้ลูกค้าได้เลือกใช้เนาะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นมันจะตอบโจทย์กับลูกค้ามากๆเลย เพราะว่ารถมันเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์เนาะ มันก็ต้องใช้งานง่าย
ใช่
แล้วก็ใช้งานให้คุ้มค่าคุ้มราคา
ถูกต้องครับ ที่สำคัญนะครับสำหรับตัว Terra นะครับ มันใช้เครื่องยนต์ใหม่คือใช้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับ
2,300 ซีซี
2,300 ซีซีแต่ว่ามันเป็น
ใช่ค่ะ
twin turbo
อื
ดังนั้นเนี่ยมันจะได้อัตราการเร่งตั้งแต่ออกตัว
ม ก็เห็นลูกค้ารีวิวมาเหมือนกันเนาะว่าการขับขี่เนี่ยแรงม้าแรงบิดพวกเนี้ยค่ะ ดีมากๆกำลังแรงม้าไม่ตกเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันมากๆเพราะว่าของเราเครื่อง
ถูกต้องครับ
2,300 ไม่ต้องถึง 2,500 เนาะแต่แรงเราเหลือมากเลย
ใช่ครับเพราะว่ามันมีเทอร์โบเข้ามาช่วยถึง2 ลูก้
แรง 190แรงเทอร์โบด้วย โอ ค่ะ
นะครับ
ทีนี้เราพาดูตัวรถกันหมดแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมีแคมเปญดีๆนะคะ
เดี๋ยวเราลองมาดูแคมเปญว่าตัว
ให้กับ
Terra ตอนนี้
ลูกค้า
เห็นบอกว่าทางมอเตอร์มีข่าวดีสำหรับลูกค้าที่ต้องการ
ใช่ค่ะ แต่ว่า
รถ PPV
ตอนนี้นะคะแคมเปญดีๆเนี่ยเรานิสสันมอเตอร์นะคะก็เปิดราคาหั่นแล้วหั่นอีกหั่นแล้วหั่นอีกค่ะตอนนี้อยากจะบอกเลยว่าราคาเนี่ยพิเศษมากๆนะคะจะพิเศษยังไงเดี๋ยวเรามีพริตตี้สาวสวยนะคะคุณยอยุ้ยยิ้มแฉ่งนะคะเตรียมมาพบเตรียมมอบแคมเปญพิเศษให้กับลูกค้านะคะ คุณยุ้ยพร้อมหรือยังคะ
ไปเลยครับเดี๋ยว
มาแล้วค่ะคุณยุ้ยค่ะสาวสวยค่ะและรวยมาก
สาวสวยเลยมาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยุ้ย
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูก
ใช่
วันนี้แคมเปญพิเศษของนิสสันเทอร่า
เทอร่า
มีอะไรบ้างคะ
หั่นแบบสุดราคามากเลยแม่จ๋า
หั่นราคาจากล้าน
ใช่
1,316,000 เหลือเท่าไหร่คะตอบให้ชื่นใจหน่อยค่ะ
1,316,000 เก้าเท่าไหร่ดีคะ
เอา9เท่าไหร่ล่ะถ้าเกิดว่าต่ำกว่าหลักล้านนี่พี่เบนก็ดีใจแล้วค่ะ
เก้าแสน 999,000 บาทค่ะ
โอ้โห
สุดพิเศษเลยนะคะ
ลดไป 300,000 กว่า
ใช่
แม่เจ้า
ใช่ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ คือว่า ดอกเบี้ย ลูกค้าแบบว่า
ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยแบบพิเศษสุดเราก็มีให้เหมือนกัน
เน็ต สุดเลยใช่ค่ะ ดาว25นะคะ ดอกเบี้ยที่ 0.99 นะคะ
ดาว 25% นะคะ
ใช่ผ่อนนาน
ดอกเบี้ยเพียงไม่ถึงบาทเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช
0.99 ผ่อ่นได้เท่าไหร่คะกี่งวดบอกลูกค้าไปเลยค่ะ
48 งวดค่ะคุณลูกค่ะ
48 งวดค่ะแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็น5 ปี 6 ปีหรือ 7 ปีโทรเข้ามาสอบถามฝ่ายขายค่ะฝ่ายขายของเราเปิดตลอดจันทร์ถึงเสาร์
ค่ะ ใช่ เสาร์
แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์เราก็จะเริ่มเปิดแล้วนะคะ
ใช่
เบอร์โทรเบอร์อะไรคะ
เบอร์โทรนะคะที่ 02 0242
0249003 ถึง 4 ค่ะ
ใช่ ต่อ
ต่อ 10 102 101 ฝ่ายขายนะคะได้หมด่เลยวันนี้เราก็พาดูรถนะคะแคมเปญดีๆมาเกือบจะ45
ใช่ ใช
นาทีแล้วนะคะ
ตายแล้วใช้ 45 นาทีเลยเหรอคะคุณแม่ขา
45 นาที
แสดงว่าแคมเปญนะคะ ที่นี่ดีที่สุดค่ะ สยามนิสสัน
นี่ขนาด 2 รุ่นนะคะ
TKF
นี่ขนาด 2 รุ่นนะคะใช่แล้วเดี๋ยวแล้ว
ใช่
ถุงผ้านะครับถุงผ้า
อ๋อถุงผ้า
ถุงผ้า
เดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่แอดมิน
เดี๋ยวจะมีแอดมินติดต่อไปนะคะสำหรับลูกค้าเนี่ยที่กดเม้นเข้ามาในแชร์นี้หรือไลฟ์นี้นะคะเรามีถุงผ้าแจกลูกค้าทุกๆท่านค่ะเดี๋ยวเราจะติดต่อไปทาง inbox นะคะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมาครบหรือยังคะพนักงานฝ่ายขายสาวสวย
อ๋อติดลูกค้า ติดลูกค้าจ้า
ติดลูกค้า
น้องปัดติดลูกค้า
เอาน้องปัดติดลูกค้าอยู่ไม่เป็นไรค่ะสุดท้ายนี้นะคะฝากลูกค้านะคะทุกท่านค่ะกดแชร์นะคะกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราฝ่ายขาย
ค่ะ
สยามนิสสัน TKF ให้หน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหรือว่าทำไลฟ์ดีๆให้กับลูกค้านะคะส่วนลูกค้าท่านใดสนใจนะคะแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยโทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
สอบถาม
ย้ำเบอร์ครับย้ำเบอร์
ฝ่ายขาย ย้ำเบอร์ค่ะ <laughs> พี่เบนก็
02 ครับ 02 024 9003ถึง4นะครับต่อ
02 024 มาแล้วค่ะ
101แล้วก็102
02 โอ้มาครบทีม
น้องปัดมาพอดีค่ะ
มาแล้วครับเป็นไงครับเรียบร้อยเนาะลูกค้า
มาครบทีมเซล ค่ะ
ทีมคุณแม่เบนค่ะ
ค่ะ ที่ปรึกษาการขายโดมค่ะที่ปรึกษาการขายเบนค่ะ
ครับผม
ที่ปรึกษาการขายยุ้ยค่ะ
ที่ปรึกษาการขาย1ค่ะ
ที่ปรึกษาการขายปัดค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะน้องๆวันนี้เพราะว่า
ตื่นเต้น
ไก่ค่ะ
<laughs> ไม่ คุณแม่แบบว่าคุณแม่บอกว่าต้องมาทุกคนให้เห็นทุกคนเนาะ
ใช่
ตีค่ะ
อยาก
<laughs> เพราะว่าอยากจะให้ลูกค้าเห็นหน้าค่าตาเนาะ
ได้อยากโดน ลูกค้า บอกว่าอยากได้อยากโดนอยากเป็นเจ้าของรถต้องสยามนิสสัน TKF ค่ะ
TKF อ๋อกดหน่อยนะคะขอกดหน่อยจะปิดรายการละ
แม่รู้สึกว่าเสียงดังฟังชัดนะครับพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เหมือนประมูลเลยอ่ะ
F เลย
F ไหมคะลูกค้าคนไหน F คะยกมือค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะพี่เบนจะปิดรายการค่ะ <laughs> โอ้
พี่เบนแล้วเสื้อตัวนี้เราจะยังไงดี
แจกค่ะก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจแคมเปญโปรโมชั่นดีๆพร้อมที่จะจองในไลฟ์นี้นะคะเรามีเสื้อนะคะเป็นของสมนาคุณให้กับลูกค้าเลยนะคะอยากจะจองเนี่ยของเราจองขั้นต่ำอยู่แค่
1,000 บาท
1,000 บาทโอ้โหไม่ต้องจองเยอะแยะมากมายเนาะไฟแนนซ์ผ่านก็รับรถกันไปเลยพบกับแคมเปญดีๆนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีแคมเปญดีกว่านี้อีกค่ะเพราะว่าทางนิสสันมอเตอร์สนับสนุนเรามาของรางวัลแคมเปญเยอะมากนะคะแล้วทางผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโชว์รูมผู้จัดการฝ่ายขายก็คอย support เราในเรื่องของของแถมแจกลูกค้าเนาะวันนี้จริงๆเราตั้งใจจะไปแจกลูกค้าศูนย์บริการด้วยแต่ว่าลูกค้าศูนย์ค่อนข้างที่จะเยอะเราก็เลยไม่อยากไปรบกวนนะคะสุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าเกิดกดไลค์เอ้ยโทษทีค่ะถ้าเกิดว่าชอบกดไลค์
ใช่ ถ้าชอบ ให้กดไลค์
ใช่ให้กดแชร์
ใช่กดแชร์
ครับผม
แล้วก็ฝากรบกวนกดติดตามหน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆฝ่ายขายค่ะสุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะจะไปแล้วค่ะ
คุณแม่ทำไมคุณแม่ท้ายสุดเร็วจัง คุณแม่ยังไม่ไปเหรอคะ
ไปแล้วค่ะขออวยพรค่ะขออวยพร
ใช่
ครับผม
ให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะคะค้าขายสิ่งใดนะคะในยุคโควิดนี้ก็ขอให้ค้าขายนะคะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าร่ำรวยเงินทองค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะห่างไกลจากโควิดแล้วก็กลับมาสู่สถานการณ์สภาวะปกตินะคะพวกเราฝ่ายขายยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะสุดท้ายขอกล่าวคำว่า
ผ่านวิกฤต
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย